ครับอ่าเนตรอินทรีปรับแสงหรือว่า Eagle Eye นะครับ Photochromic นะครับ จะมี สอง เวอร์ชันนะครับ ลูกค้าถามมานะครับ เวอร์ชันเดิมเนี่ยเวอร์ชันแรกจะเป็นสีเหลืองนะครับ แบบด้านบนนะครับ ส่วนเวอร์ชันใหม่จะสีเหลืองอมเขียวแบบตัวล่างนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าสีแบบไหนที่ตรงกับใจคุณนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองตัวบนนะครับ ออกแดดจะออกโทนสีชามากกว่านะครับ ส่วนตัวล่างจะออกโทนดำกว่านะครับ เดี๋ยว test กันเลยนะครับ เมื่ออยู่ในเวลากลางคืนนะครับ เลนส์ทั้งคู่จะเหมาะกับขับรถนะครับ กลางคืนนะครับ มองถนนที่มืดสว่างขึ้นนะครับ แต่ออกแดดเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับ ตัวบนสังเกตดูนะครับอ่าเลนส์จะเป็นออกสีชานะครับ ส่วนตัวล่างจะออกโทนดำมากกว่านะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ คล้ายกันนะครับ ก็คือเน้นขับรถกลางคืน แต่ถ้าเวลาจำเป็นเราออกแดด เขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นแว่นกันแดดนะครับนะครับ ตัวบนจะออกสีชานะครับ ตัวล่างจะออกโทนดำนะครับ เวอร์ชั่นหนึ่งจะเป็นสีชา เวอร์ชันสองจะเป็นโทนดำนะครับ ชัดเจนนะครับ